รายการนี้เหมาะสำหรับคนอายุ 18 ปีขึ้นไปควรได้รับคำแนะนำ
กราบสวัสดีทุกคนกันด้วยผมวันนี้อยู่กับน้องรักสล็อตนำมา วันนี้มาของในเกมค่าย PG อีกแล้วนะวันนี้มันแบบมาในเกม พูดอะไรวะเนี่ยมาใน Fortune นะ <laughs> มาในเกม Fortune อีกแล้วนะเป็น Fortune Mouse นะครับผม วันนี้พกทุนมาที่100 บาทนะเอาเงินมาแค่100มาดูอัตราการจ่ายดีกว่า หลายๆคนก็น่าจะรู้แล้วแหละเกมนี้ยังไงอัตราการจ่ายเนาะมีวายแล้วตัวที่จ่ายแพงที่สุดก็สัญลักษณ์หนูนะประมาณนี้เลย โอเค ไม่มีอะไรเยอะเนาะเกมนี้ แค่หนูกระโดดมาก็บรรลัยแล้วครับเกมเนี้ย สัก10 บาทแล้วกันมา ไงเพื่อน อย่างนี้แหละกระโดดขึ้นมาแล้วเปล่าขึ้นหลังคาไหมไม่ขึ้นนะไม่อยากขึ้นหรอ ไม่อยากขึ้นหลังคาหรอหนู โหเงียบขนาดนี้ โอเคแบบนี้ได้ครับผม มีวายตรงกลางเนาะ200 บาท เรื่องอยู่ เกมนี้ยังไงโอ้โหส้มมาข้างบน เกมนี้ก็ยังเป็นในเกมที่คนแบบเล่นกันเยอะมากนะ Fortune Mouse เนี่ย มันจะมี Fortune Tiger Fortune Ox เนาะ ค่าย Fortune นี่มัน สุดจัดยังไงเพื่อนกระโดดขึ้นไปเพื่อนแหมไม่อยากกระโดดอีกแล้วหรอ อุ้ย ดอกนี้ <coughs> สวยงาม ไอ้หนูแห่งโชคลาภ อุ้ยมี1,700แล้วหรอดอกนี้เท่าไหร่วะเนี่ยโอ้โหขยับเบ็ดเลย100ไปเลยไม่ต้องรอ กระโดดขึ้นหน่อยไหมเพื่อนไอ้หนูเพื่อนไอ้หนูทองเพื่อน อยากขึ้นหลังคาไหมอยากก่อหลังคาไหมไม่ก่อไม่เป็นไร 2,000 บาทเอ้ยมันแจกง่ายอยู่นะเนี่ยเกมนี้ มันดูรวดเร็วทันใจดี ไปต่อ ไปต่อขึ้นไหมกระโดดไหมเพื่อน แหมไม่เอาอีกแล้วนะไปก่อหลังคาไปก่อหลังคา โอ้ย ขึ้นไหม โอ้โห คืออยากอยู่แต่ข้างล่างว่างั้น ไปสักทีเถอะ ไปก่อหลังคาซะไป มาขอเต็มเต็มหน่อย ยังไง อุ้ย เรียบร้อยเต็มจอคูณ10ไปดอกนี้ เฮ้ยหนูโชคลาภว่ะ 10,000 บาท เอาเรื่องจัด เกมนี้เบ็ดตันเท่าไหร่เนี่ย โอ้โห กด2ทีเงินนี่หมดเลยป่ะนะ <coughs> มาสัก 1,500 ป่ะโอ้โหเยอะไปป่ะ ไม่เยอะหรอก เฮ้ยสวยงาม มีวาย2ตัวนะ 30,000 เลยเหรอแค่เนี้ย เดี๋ยว ถ้ามันจะขนาดนี้เนาะ โอ้ ขอเต็มจออีกสักรอบได้ไหมแหมหนู <coughs> โอ้โหไม่มาตรงนี้ล่ะเพื่อน ขอกระโดดขึ้นไป ไม่กระโดด เอ้ยสวยงาม ตืดตืด มี 50,000 แล้วเหรอเดี๋ยวไม่ทันสังเกตนะเนี่ย ไปขึ้นไปอีกทีนึงไป ไม่ขึ้นเนาะ เท่าไหร่วะเนี่ยเอ้า 2,400 เหรอ ขึ้นไปขึ้นไปขึ้นไป เฮ้ยมึงกวนตีนเหรอไอ้หนู มึงอย่ากวนตีนดิ แม่จะหยอกกันอยู่นั่นแหละ ยังไงเพื่อนสัญลักษณ์หนูโอ้โหทองเหรอโอ้ไม่เอาแบบนี้เอาสัญลักษณ์หนูแบบนี้เอาแบบนี้เอาแบบนี้เลยต้องแบบนี้ดิเอาแบบนี้ไอ้หนู แหมหนูเชื่อฟังหน่อย หนูอย่าดื้อดิ เดี๋ยวก็จับกินเลย โอ้ เนี่ยเกมนี้มันดูแบบจ่ายง่ายมากนะ Fortune Mouse เนี่ยผมเล่นบ่อยมาก มันดูแบบรวดเร็วทันใจโอ้โห 150,000 ผมมี 200,000 แล้ว พอเปล่าดีเปล่าวะ เอาไง สักทีปะล่ะ โอ้มันจะโหดไปเปล่าวะ <coughs> ไปขึ้นไปอีกทีนึงไป เนี่ยกวนต้นตีนอีก เอ้า เท่าไหร่ ฮะแค่นี้ 12,000 เนี่ยเกมนี้มันจ่ายง่ายเนาะ เนี่ยกวนตีนอีกแล้วกวนตีนอีกแล้วนิ่งนิ่งนิ่งอะไรล่ะ นิ่งนิ่งนิ่งหรือวิ่ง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 กันไหมแหม แน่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 ไม่ละ แน่ดูมันความดูความกวนของไอ้หนูนี่ ไอ้สวยดอกนี้ เนี่ยแค่นี้นะดูเนี่ยดูมันจ่าย 40,000 เลยนะ เกินหรอเกมเนี่ย มาขึ้นไปวิ่ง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 ไม่วิ่งอ่ะ ขึ้นไป วิ่ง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  โอ้ ยังไงเพื่อนอย่างเงียบไปอย่างเงียบไป กำลังไหลเลยเนี่ยเงินเนี่ยกำลังไหลไปแล้วเนี่ย เงียบว่ะ ยังไง ยังไงขึ้นไป แหมมันกวนตีนนะเนี่ยไอ้หนูเนี่ยไอ้หนูตัวนี้มันกวนเนาะ กวนต้นตีนเหรอยังไง ต้องอย่างนี้มา ขออีกทีนึงได้ไหมสัญลักษณ์หนูไม่เอาไม่เอาทอง ไม่เอาไม่เอา ไม่เอาจะเอา เฮ้ยวายเหรอ อุ้ย เป็นวายสองแถว สัญลักษณ์หนูแถวสุดท้าย โอ้โห เกมอะไรวะเนี่ยทำไมมันจ่ายขนาดนี้อะเท่าไหร่อะ โอ้โห200,000 โหมี399,000โอ้ขออีกนิดนึงไม่ได้หรอพอดีกว่า โอ้โห เอาเรื่อง <laughs> ใครอยากดูเกมไหนอีกก็ลองคอมเมนต์กันมาได้นะครับผมโอ้โห Fortune Mouse ของจริง วันนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ